สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันนะคะกับช่องพระเครื่องมั่งมีนะคะ ID Line กับเบอร์ติดต่อเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ รายการนี้ก็จะมา EP นี้ก็จะมาเป็น EP ที่ 151 นะคะ 151 นะคะสำหรับ EP นี้นะคะ 100 บาททุกรายการนะคะ 100 ทุกบาททุกรายการเลยนะคะ ค่าจัดส่งบ้าน 50 นะคะ นี่นะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ เดี๋ยวน้องจะเขียนไว้อีกทีนึงนะคะ ใต้คอมเมนต์สำหรับพี่ๆที่ท่านเข้ามาใหม่นะคะ ช่วยกดไลค์กดตาม กดติดตามน้องด้วยนะคะ กดแชร์ให้น้องด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่น้องจะเอามาลงนะคะ เดี๋ยวน้องไปเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ สำหรับรายการที่ 1 นะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เนื้อจะออกเงินเงินนิดนึง นี่นะคะสำหรับรายการที่ 1 นะคะ นี่เลย เดี๋ยวนะเราปรับสายออกนิดนึง นี่นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ พี่ๆเลี่ยมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลย นี่เนอะ สำหรับรายการที่ 1 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ จริงๆเป็นองค์ที่สวยมาก นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับรายการที่ 1 นะคะ ต่อเลยนะคะ รายการที่อุ้ยลูก รายการที่ 2 นะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ มีชอชิงอยู่ข้างหลังนะคะ นี่เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ นี่นะคะ นี่เลยประมาณนี้นะคะ สำหรับรายการที่ 2 นะคะ ต่อเลยรายการที่ 3 นะคะ จะเป็นเหรียญนะคะ พี่ๆสำหรับรายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ นี่เลย สำหรับรายการที่ 3 นะคะ ต่อเลยนะคะ รายการที่ 4 ค่ะ นี่คือรายการที่ 4 นะคะ นี่นะประมาณนี้นะคะ ต่อไปรายการที่ 5 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่ๆรายการที่ 5 สำหรับรายการที่ 5 จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ต่อไปรายการที่6นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะรายการที่6เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ สำหรับรายการที่6นะคะ ต่อเลยรายการที่7นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี19นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี19นะคะ นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ต่อไปรายการที่8นะคะรายการที่8จะเป็นพระซุ้มกอนะคะรายการที่8เป็นพระซุ้มกอนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปรายการที่9นะคะรายการที่9จะเป็นพระนางพญานะคะเป็นพระนางพญารายการที่9นะคะ นี่นะสำหรับรายการที่9นะคะต่อไปรายการที่10นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะรายการที่10เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ นี่นะ ต่อไปรายการที่11นะคะรายการที่11นี่นะคะรายการที่11นะคะ นี่นะ นี่นะคะรายการที่11นะคะ ต่อไปรายการที่12นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะสำหรับรายการที่12นะคะ นี่นะรายการที่12นะจ๊ะ ต่อไปรายการที่13นะคะรายการที่13จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะนี่ยังเป็นราคาจัดโปรอยู่นะคะคือ100 บาททุกรายการนะคะสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะรายการที่13นะคะต่อไปรายการที่14นะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ นี่นะเป็นรูปหล่อนะคะ ประมาณนี้นะคะต่อไปรายการที่15นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรูปไข่นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะสำหรับรายการที่15นะคะ รายการที่15จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ต่อไปรายการที่16นะคะจะเป็นสมเด็จนะคะพี่ๆจะเป็นสมเด็จนะคะรายการที่16นะคะ นี่นะคะประมาณนี้นะคะ ต่อไปรายการที่17นะคะรายการที่17นะคะจะเป็นเหรียญชินราชนะคะเป็นเหรียญชินราชสำหรับรายการที่17นะคะนี่นะคะ ต่อไปรายการที่18นะคะจะเป็นพระกิ่งนะคะเป็นพระกิ่ง นี่นะคะแบบนี้เลย สำหรับรายการที่18นะคะ ต่อไปรายการที่19นะคะรายการที่19นี่นะคะสำหรับรายการที่19นะคะ ต่อเลยนะคะ รายการที่ 20 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ รายการที่ 20 นะคะ นี่เลย ประมาณนี้นะคะ รายการที่ 20 นะคะ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ สำหรับรายการที่ 21 นะคะ นี่นะคะ รายการที่ 21 นะคะ ต่อเลยนะ รายการที่ 22 นะคะ จะเป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จเลี่ยมแบบนี้นะคะ นี่เลย ประมาณนี้นะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันสำหรับรายการที่ 23 นะคะ นี่เลย ประมาณนี้นะจ๊ะพี่ๆ ต่อเลยนะ รายการที่ 24 นะคะ จะเป็น หลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เขียน 05 นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 นี่นะ สำหรับรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 ค่ะ รายการที่ 26 นะคะ นี่นะ ประมาณนี้นะคะ ต่อเลยนะ รายการที่ 27 นะคะ จะเป็นหลวงพ่อปานนะคะ พี่ๆ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ ขี่ปลานะคะ นี่นะ สำหรับรายการที่ 27 นะคะ หลวงพ่อปานนะคะ ต่อเลยนะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่ 28 เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ นี่เลยอยู่ประมาณนี้นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์อะไรเนาะไม่รู้นะคะ นี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะสำหรับรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ เป็นรายการที่ 30 นะคะ เป็นเหรียญนะคะพี่ๆ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ รายการที่ 30 นะคะ ต่อเลยนะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ รายการที่ 31 เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ นี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ รายการที่ 31 นะคะ ต่อเลยรายการที่ 32 นะคะ สำหรับรายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่33นะคะเป็นจอบเล็กนะคะเป็นจอบเล็กนะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะเนาะเนื้อออกเงินเงินหน่อยนะคะพี่นี่นะคะ ไม่แน่ใจว่าเนื้ออะไรนะคะ นี่นะคะหลวงพ่อเงินจอบเล็กนะคะรายการที่33นะคะ ต่อไปรายการที่34เลยนี่นะคะเป็นเหรียญนะคะรายการที่34นะคะ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ต่อเลยนะคะรายการที่35นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะสำหรับรายการที่35นะคะ นี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะอยู่ในตลับแบบนี้เลยนะคะ รายการที่35นะคะ นี่นะ ชัดไหมนี่นะคะรายการที่35นะคะ ต่อเลยรายการที่36นะคะ รายการที่36นะคะ รายการที่37นะคะจะเป็นเนื้อผงปู่บุญนะคะเป็นพระยืนนะคะเป็นลีลายืนหลวงปู่บุญนะคะสำหรับรายการที่37นะคะ นี่นะ ต่อเลยนะคะรายการที่38นะคะรายการที่38จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเหมือนกันนะคะเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นปีไหนเนาะ ปี1อะไรเนี่ย112นะคะเป็นปี12นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี12นะจ๊ะ สำหรับรายการที่38นะคะต่อไปรายการที่39นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะเหรียญหลวงปู่ทิมนี่นะคะสำหรับรายการที่39นะคะ ประมาณนี้นะคะต่อเลยนะคะรายการที่40นะคะเหรียญพ่อคงนะคะสำหรับรายการที่40นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ นี่เลยสำหรับรายการที่40นะคะ ต่อกันเลยนะรายการที่41นะคะนี่คือรายการที่41นะคะพี่ๆนี่เลยสำหรับรายการที่41นะคะ ต่อเลยนะรายการที่42นะคะจะเป็นพระซุ้มกอนะคะรายการที่42นะคะ นี่นะคะ รายการที่42นะคะ ต่อไปรายการที่43นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะสำหรับรายการที่43นะคะ ต่อกันเลยรายการที่44นะคะจะเป็นพระนางพญานะคะเป็นพระนางพญานะคะ นี่นะคะรายการที่44นะคะ ประมาณนี้นะคะ อึ๊บ รายการที่45นะคะรายการที่45ก็เป็นพ่อแดงนะคะ รายการที่45นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ นี่นะ รายการที่45นะคะ ต่อเลยรายการที่46นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะรายการที่46นะคะสำหรับองค์นี้เป็นรายการที่46นะคะ ต่อกันเลยนะคะรายการที่47นะคะจะเป็นพระซุ้มกอนะคะอยู่ในตลับแบบนี้นะคะรายการที่47นะคะ นี่นะคะประมาณนี้นะคะ ต่อเลยรายการที่48นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะนี่นะคะ ประมาณนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ต่อไปรายการที่49นะคะเป็นพระปิดตานะคะ49นะคะ นี่นะ นี่เลย สำหรับรายการที่49ต่อไปรายการที่50นะคะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะนี่นะคะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก่าแบบนี้นะคะ นี่นะคะสำหรับรายการที่50นะคะ รายการที่50นะคะหลวงพ่อแก้วนะ ต่อกันเลยนะรายการที่51นะคะจะเป็นพระรอดนะคะพี่ๆรายการที่51เป็นพระรอดนะคะ นี่เลย ข้างหลังมีถักเหมือนรอยถักนะคะสำหรับรายการที่51นะคะ ต่อเลยนะคะรายการที่52นะคะ นี่นะ สำหรับรายการที่52เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆรายการที่52เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ ต่อไปรายการที่53นะคะรายการที่53เป็นซุ้มกอนะคะรายการที่53คือซุ้มกอนะคะ นี่นะคะประมาณนี้นะคะ ต่อเลยรายการที่54นะคะพี่ๆเป็นพระสมเด็จนะคะรายการที่54เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการนี้คือรายการที่54นะคะ ต่อเลยนะคะรายการที่55นะคะเป็นพระปิดตานะคะน่าจะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะเป็นพระปิดตานะคะ สำหรับรายการที่55นะคะ ต่อเลยรายการที่56นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะสำหรับรายการที่56นะคะ นี่นะคะรายการที่56นะคะ รายการที่57ค่ะสำหรับรายการนี้เป็นพระนางนะคะนางพญานะคะรายการที่57นะคะ นี่นะคะ ต่อเลยนะรายการที่58นะคะ เป็นเหรียญโล่แบบนี้นะคะรายการที่58นะคะ นี่เลยประมาณนี้นะคะ ต่อเลยนะคะ รายการที่59นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ สำหรับรายการที่59นะคะ ต่อไปรายการที่60นะคะ พี่ๆรายการที่60นะคะ รายการที่60นะคะ นี่นะสำหรับรายการที่60นะจ๊ะ ต่อเลยรายการที่61นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะสำหรับรายการที่61นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ ต่อเลยนะคะ รายการที่62นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะสำหรับรายการที่62นะคะ นี่นะ รายการที่62นะคะ ต่อกันเลย รายการที่63นะคะ นี่เลย รายการที่63นะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อเลยนะคะ รายการที่64ค่ะ รายการที่64จะเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่64เป็นพระสมเด็จนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อเลยนะคะ รายการที่65นะคะ รายการที่65นี่นะ สำหรับรายการที่65นะคะ ต่อเลย รายการที่66นะคะ เป็นพระซุ้มกอเล็กนะคะ เป็นพระซุ้มกอเล็กนะคะ นี่นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะสำหรับรายการที่66นะคะ ต่อเลยนะคะ รายการที่67นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ ปากคลองมะขามเท่านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ สำหรับรายการที่67นะคะ ต่อไปรายการที่68นะคะ จะเป็นหลวงพ่อโตนะคะ เป็นหลวงพ่อโตวัดชีปะขาวหายนะคะ นี่นะคะ เป็นพระพิษณุโลกนะคะ พี่ๆนี่นะคะ หลวงพ่อโตนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับรายการที่68นะคะ รายการนี้คือรายการที่68ต่อไปรายการที่69นะคะ รายการที่69นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่69นะคะ ต่อไปเลย รายการที่70นะคะ จะเป็นพระ ผงสุพรรณนะคะ จะเป็นพระเนื้อดินผงสุพรรณนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยน้องซูมมาให้นะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับรายการที่70นะคะ ต่อเลยนะคะ รายการที่71นะคะ จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ๆเป็นสมเด็จนะคะ รายการที่71นะคะ นี่นะคะรายการที่71นะคะ ต่อไปรายการที่72นะคะรายการที่72เป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ นี่เลย รายการที่72นะคะ ต่อกันเลยนะคะเป็นพ่อเงินเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นวัดห้วยเขนนะคะเป็นพิมพ์ห้วยเขนนะคะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ห้วยเขนนะคะนี่นะคะมีโค้ดนะคะ นี่เลยมียันอุ นี่นะคะสำหรับรายการที่73นะคะ ต่อเลยนะคะรายการที่74ค่ะจะเป็นพระสมเด็จนะคะรายการที่74นะคะเป็นสมเด็จนะคะ นี่นะสำหรับรายการที่74นะคะ ต่อไปรายการที่75นะคะจะเป็นสมเด็จวัดปากน้ำนะคะเป็นวัดปากน้ำนะคะรายการที่75นะคะพี่ๆรายการที่75นะคะ ต่อกันเลยนะคะรายการที่76นะคะเป็นผงสุพรรณนะคะแต่ว่าอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะคะรายการที่76นะคะ ต่อเลยรายการที่77นะคะ นี่นะคะสำหรับรายการที่77นะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปรายการที่78นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี19นะคะ นี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ นี่เลย นี่นะคะรายการที่48นะคะ ต่อไปรายการที่49นะคะรายการที่49นะคะ รายการที่49นี่นะรายการที่49นะคะ ต่อไป รายการที่50นะเอ้ยว้าย ขอโทษค่ะรายการที่79นะคะเมื่อกี้79อันนี้รายการที่80นะคะรายการที่80นะคะขออภัยอย่างสูงนะคะบางทีเมื่อกี้น้องพูดเลขผิดนะคะเมื่อกี้รายการที่79นะคะอันนี้รายการที่80นะคะนี่เลยประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่81นะคะรายการที่81นะคะ นี่นะรายการที่81นะคะ ต่อไปรายการที่82นะคะ นี่เลยรายการที่82นะคะ นี่นะคะรายการที่82นะคะ ต่อไปรายการที่83นะคะ83นะคะ นี่นะคะรายการที่83นะคะ ต่อเลยนะคะ84ค่ะ นี่นะคะรายการที่84นะคะ ต่อเลยรายการที่85นะคะ รายการที่85นะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่86นะคะ นี่นะรายการที่86นะคะ ต่อเลยรายการที่87ค่ะ นี่นะคะรายการที่87นะคะ ต่อไปรายการที่88นะคะ นี่นะคะรายการที่88นะคะ ต่อไปรายการที่89นะคะพี่ๆ89นะคะ นี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะรายการที่89นะคะ นี่รายการที่50นะคะรายการที่50จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะรายการที่50นะคะ ประมาณ90นะคะรายการที่90นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ประมาณนี้เลย นี้อันนี้รายการสุดท้ายนะคะคือรายการที่91นะคะนี่เลยรายการสุดท้ายนะคะ สำหรับรายการสุดท้ายนะคะ วันนี้ก็หมดแค่นี้นะคะ พี่ๆขอบคุณพี่ๆที่ชมไลฟ์จนจบนะคะ แล้วยังไงช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้น้องด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่น้องมา เสนอนะคะวันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะกับช่องพระเครื่องมั่งมีนะคะช่องทางการติดต่อเบอร์และไลน์คือเบอร์เดียวกันนะคะ สวัสดีจ้า